สำหรับเรื่องฟ้องซ้อนนะครับ ถือว่าเป็น หลักกฎหมายที่สำคัญมากๆ ในกระบวนการพิจารณาคดีแพ่ง วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจหลักการนี้ไปพร้อมๆกัน เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ ทำไมคนเราถึงฟ้องเรื่องเดิมซ้ำๆไม่ได้ มันมีกลไกอะไรในทางกฎหมายที่มาป้องกันเรื่องนี้เอาไว้ นี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ เรื่องฟ้องซ้อน เพื่อที่จะหาคำตอบของเรื่องนี้นะครับ เราจะมาไล่ดูกันไปทีละส่วนเลย เริ่มจากหลักเกณฑ์ของมันก่อน ว่าฟ้องซ้อนคืออะไร จากนั้นจะไปเจาะลึกองค์ประกอบสำคัญ 3 ข้อ โดยจะเน้นที่ 2 เรื่องหลักๆ คือ คู่ความเดียวกัน กับประเด็นเดียวกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่ซับซ้อน แล้วเราจะไปดูตัวอย่างจากคดีจริงในคำพิพากษาฎีกา แล้วค่อยมาสรุปประเด็นทั้งหมดกันอีกที เอาละครับ มาเริ่มกันเลย หัวใจของหลักการเรื่องฟ้องซ้อนเนี่ย มันมีขึ้นมาเพื่อป้องกันไม่ให้ศาลต้องทำงานซ้ำซ้อน คือไม่ต้องมานั่งพิจารณาคดีเดิมๆซ้ำไปซ้ำมา มันจะทำให้กระบวนการยุติธรรมไม่มีประสิทธิภาพเอาเสียเลย สารกฎหมายที่สำคัญของเรื่องนี้เลยนะครับ อยู่ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 173 วรรค 2 วงเล็บ 1 ซึ่งหลักๆ เลยก็คือการห้ามไม่ให้ยื่นฟ้องคดีที่ 2 ที่มันมีเนื้อหาเหมือนกับคดีแรกที่ยังค้างอยู่ในศาลนั่นเอง แล้วทีนี้ ศาลจะรู้ได้อย่างไรว่าคดีใหม่ที่ฟ้องเข้ามาเนี่ย มันเป็นฟ้องซ้อนที่ต้องห้ามหรือเปล่า คำตอบก็คือ มันมีเงื่อนไขอยู่ 3 ข้อครับ ที่จะต้องเอามาพิจารณาให้ครบถ้วนทุกข้อเลย เงื่อนไข 3 ข้อที่ว่าก็คือ 1. คดีแรกที่ฟ้องไว้ต้องยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาล 2. คู่ความในคดีแรกกับคดีหลังต้องเป็นคนเดียวกัน และ 3. ประเด็นที่ฟ้องร้องกันก็ต้องเป็นประเด็นเดียวกัน ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันใน 2 ข้อหลังนะครับ คือเรื่องคู่ความกับเรื่องประเด็น เพราะ 2 เรื่องนี้มีรายละเอียดที่ซับซ้อนมากเป็นพิเศษ มาดูกันที่องค์ประกอบข้อแรกก่อนเลย เรื่องคู่ความเดียวกัน จุดที่น่าสนใจมากๆก็คือคำว่าเดียวกันเนี่ยไม่ได้หมายความว่าชื่อในคำฟ้องจะต้องเหมือนกันเป๊ะๆเสมอไปนะครับ แต่กฎหมายจะมองลึกลงไปว่า ใครคือคนที่ใช้สิทธิเรียกร้องที่แท้จริง คือมันมีหลายสถานการณ์เลยที่กฎหมายให้คนหนึ่งไปทำหน้าที่แทนอีกคนได้ อย่างเช่น ผู้แทนโดยชอบธรรมฟ้องแทนผู้เยาว์หรือผู้จัดการมรดกฟ้องคดีแทนทายาททั้งหมด ในกรณีแบบนี้ แม้ว่าชื่อของคนที่ยื่นฟ้องในคดีแรกกับคดีหลังจะเป็นคนละชื่อกัน แต่ในทางกฎหมายแล้ว ถือว่าเป็นโจทก์คนเดียวกัน เพราะมันคือการใช้สิทธิเรียกร้องอันเดียวกันนั่นเอง หนึ่งในตัวอย่างที่สำคัญมาก แล้วก็มักจะถูกหยิบยกไปออกเป็นข้อสอบบ่อยๆ ก็คือบทบาทของพนักงานอัยการนี่แหละครับ ซึ่งมันจะมีขอบเขตอำนาจและข้อจำกัดบางอย่างที่เราต้องทำความเข้าใจให้ดีเลย จุดสำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือ ภายใต้ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 43 เนี่ย อำนาจของพนักงานอัยการที่จะไปฟ้องคดีแพ่งให้ราษฎรได้ จะต้องเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา และมีมูลมาจากละเมิดเท่านั้น อัยการไม่มีอำนาจไปฟ้องบังคับตามสัญญาส่วนตัวของเอกชนได้ ลองนึกภาพตามนะครับ สมมติว่ามีคนโดนลักทรัพย์ไป แล้วพนักงานอัยการก็ฟ้องคดีอาญา แล้วก็เรียกราคาทรัพย์สินคืนให้ผู้เสียหาย แบบนี้อำนาจของอัยการจะทำได้แค่นั้น แต่ตัวผู้เสียหายเองเนี่ยเขายังมีสิทธิเรียกร้อง ดอกเบี้ย หรือค่าขาดประโยชน์จากการที่ไม่ได้ใช้ทรัพย์นั้นได้อีก ซึ่งถ้าผู้เสียหายไปยื่นฟ้องเรียกค่าเสียหายส่วนนี้เองเป็นคดีใหม่ คดีที่ 2 นี้จะไม่ถือเป็นฟ้องซ้อนนะครับ เพราะมันเป็นสิทธิคนละส่วนกับที่อัยการมีอำนาจฟ้องตั้งแต่แรก เอาล่ะครับ คราวนี้เรามาดูทางฝั่งจำเลยกันบ้าง โดยปกติแล้วฝั่งจำเลยจะดูง่ายกว่า แต่มันมีข้อยกเว้นสำคัญอยู่ข้อหนึ่งที่ต้องระวังให้ดีเลย แนวคิดที่ว่านี้ก็คือเรื่องผู้สืบสิทธิ์ครับ มันเป็นกรณีที่คนคนหนึ่งต้องเข้ามาอยู่ในสถานะทางกฎหมายแพ่งอีกคนหนึ่ง แบบที่เราเจอกันบ่อยที่สุดก็คือทายาทที่ได้รับมรดกเป็นทรัพย์สินที่กำลังมีคดีพิพาทกันอยู่นั่นเอง ตามตัวอย่างในสไลด์เลยครับ สมมุติว่าจำเลยในคดีแรกเสียชีวิต ระหว่างที่คดียังไม่จบ โจทก์จะไปตั้งต้นฟ้องทายาทของจำเลยเป็นคดีใหม่เลยไม่ได้นะครับ เพราะกฎหมายมองว่าทายาทคนนั้นคือผู้สืบสิทธิ์ เป็นบุคคลเดียวกันกับจำเลยเดิม วิธีที่ถูกต้องก็คือ โจทก์ต้องไปยื่นคำร้องต่อศาลในคดีเดิม ขอให้เรียกทายาทเข้ามาเป็นคู่ความแทนที่จำเลยที่เสียไป ถ้าข้ามขั้นไปฟ้องเป็นคดีใหม่เมื่อไหร่แล้วก็จะกลายเป็นฟ้องซ้อนทันทีเลย มาถึงองค์ประกอบสุดท้ายแล้วครับ และต้องบอกว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากที่สุดส่วนหนึ่งเลย นั่นก็คือเรื่องประเด็นเดียวกัน การจะเป็นฟ้องซ้อนได้เนี่ย คดีแรกกับคดีหลังต้องมีประเด็นแห่งคดีเป็นเรื่องเดียวกันด้วย และเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นประเด็นเดียวกันหรือไม่ ก็ต้องดูที่แก่นของเรื่องหรือที่เรียกว่ามูลฟ้องนั่นแหละครับ ต่อให้คู่ความเป็นคนเดียวกันทรัพย์สินที่พิพาทเป็นชิ้นเดียวกัน แต่ถ้ามูลฟ้องมันคนละเรื่องกัน ก็ไม่ถือเป็นประเด็นเดียวกัน อย่างเช่น การฟ้องขอภาระจำยอม กับการฟ้องขอทางจำเป็น นี่ก็เป็นสิทธิคนละอย่างกันเลย หรือการฟ้องเรื่องผิดสัญญากู้ กับการฟ้องเรียกเงินตามเช็ค ก็เป็นมูลฟ้องคนละอันเช่นกัน หรือแม้แต่การกระทำละเมิดที่เกิดขึ้นใหม่หลังจากที่ฟ้องคดีแรกไปแล้ว ก็ถือว่าเป็นประเด็นใหม่ ไม่ใช่เรื่องเดิม เอาละครับ ทีนี้เราลองมาดูของจริงกันบ้าง ว่าเวลาที่ศาลฎีกาวินิจฉัยในคดีจริง ๆ ท่านปรับใช้หลักการเหล่านี้อย่างไร โดยจะขอยกคำพิพากษาฎีกาที่ 713/2560 ซึ่งเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากๆเลยครับ เรื่องของเรื่องก็คือ มีทายาทคนหนึ่งไปฟ้องผู้จัดการมรดกเป็นคดีแรกเลย ขอให้แบ่งทรัพย์มรดกที่เป็นเงินในบัญชีธนาคารให้ แต่หลังจากนั้นไม่กี่วัน ทายาทคนเดิมนี่แหละครับ ไปยื่นฟ้องผู้จัดการมรดกคนเดิมอีกเป็นคดีที่ 2 แต่คราวนี้ขอให้แบ่งทรัพย์มรดกที่เป็นที่ดินหนึ่งแปลง โดยให้เหตุผลเพิ่มเติมว่า มีความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องการจะใช้ประโยชน์ในที่ดินแปลงนั้น พอเจอแบบนี้ทางฝั่งผู้จัดการมรดกก็สู้คดีเลยครับว่า คดีที่2เนี่ยมันเป็นฟ้องซ้อนนะ เพราะคู่ความก็คนเดียวกันคดีแรกก็ยังไม่จบ แล้วก็เป็นเรื่องการฟ้องขอแบ่งมรดกจากกองมรดกเดียวกันอีกอ่ะแล้วแบบนี้ศาลท่านจะว่าอย่างไงล่ะครับ ศาลฎีกาท่านได้วินิจฉัยไว้น่าสนใจมากครับ ท่านชี้ให้เห็น 2 ประเด็นสำคัญเลย 1 คือ
ทรัพย์มรดกที่ฟ้องในคดีแรกกับคดีหลังมันเป็นคนละอย่างกัน คดีแรกเป็นเงิน คดีหลังเป็นที่ดิน และ 2 ซึ่งเป็นจุดที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ในคดีหลังเนี่ยโจทก์ได้อ้างข้อเท็จจริงใหม่ขึ้นมาด้วย นั่นก็คือความจำเป็นเร่งด่วนที่อยากจะใช้ที่ดิน ซึ่งประเด็นเรื่องความจำเป็นเร่งด่วนนี้ มันไม่มีอยู่เลยในคดีแรกที่ฟ้องขอแบ่งเงิน
ดังนั้นศาลฎีกาจึงพิพากษาว่าคดีหลังไม่เป็นฟ้องซ้อนครับ ฎีกาฉบับนี้ถือเป็นบรรทัดฐานที่สำคัญเลยว่า ถึงแม้จะเป็นการฟ้องเรียกทรัพย์มรดกจากกองเดียวกัน คู่ความก็เป็นคนเดียวกัน แต่ถ้าทรัพย์ที่ขอแบ่งเป็นคนละชิ้น และที่สำคัญคือ มีเหตุผลหรือความจำเป็นพิเศษในการฟ้องที่แตกต่างกัน ก็จะถือว่าประเด็นแห่งคดีมันไม่ใช่เรื่องเดียวกันเสียทีเดียว จึงไม่เป็นฟ้องซ้อนนั่นเอง
เอาละครับ มาถึงช่วงท้ายกันแล้ว เรามาทบทวนประเด็นสำคัญทั้งหมดกันอีกครั้งนะครับ ลองมาดูเป็นเช็คลิสต์ง่ายๆสำหรับการวิเคราะห์เรื่องฟ้องซ้อนกัน
จำหลักการง่ายๆนี้ไว้เลยนะครับว่าการที่จะเป็นฟ้องซ้อนได้เนี่ยคำตอบของคำถามทั้ง 3 ข้อนี้จะต้องเป็นใช่ทั้งหมดเลย ถ้ามีข้อไหนข้อหนึ่งเป็นไม่ใช่ ก็จะถือว่าไม่เป็นฟ้องซ้อนทันที ซึ่งกรอบการคิดแบบนี้จะมีประโยชน์มากเวลาที่เราต้องไปวิเคราะห์ข้อเท็จจริงที่มันซับซ้อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการทำข้อสอบ
การทำความเข้าใจหลักการเหล่านี้ก็นับเป็นก้าวแรกที่สำคัญนะครับสำหรับใครที่สนใจจะศึกษาเพิ่มเติมในเชิงลึก สามารถติดตามบทสรุปย่อคำพิพากษาฎีกาที่น่าสนใจอื่นๆ ได้ที่เพจฎีกาเก็งนะครับ และหากสนใจสรุปคำบรรยายฉบับเต็มแบบนี้ ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเพจเช่นกัน ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับ